สวัสดีทุกคนนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ Black Swan ตัวละครสายลบล้างธาตุลม 5 ดาว ที่เด่นในเรื่องของ DoT หรือก็คือ damage ต่อเนื่องนั่นเองนะ ซึ่ง Black Swan ก็เป็นตัวที่แอนิเมชันจัดว่าสวยมาก แล้วก็เป็นตัวที่มีรายละเอียด skill เยอะมากๆนะฮะ เยอะจน Light Official เขาปลงแล้วก็แทบจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเลยนะครับ แต่เดี๋ยววิดีโอนี้เราก็จะมาคุยกันยาวๆ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนั่นก็คือร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ทางร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมง แถมราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากประหยัดเงินในการเติมเกม ก็แนะนำเติมผ่านร้านนี้ได้เลยครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน และที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้เล่นเกมสายกาชาก็คือแว่น ophtus ที่มาพร้อมกับเลนส์ช่วยกรองแสงสีฟ้าสีม่วง ให้มันเหลือแต่แสงสีทองนะ พูดง่ายๆว่านอกจากลดอาการแสบตาแล้ว ยังลดอาการแสบเกลือได้ด้วย ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ในคำอธิบายคลิปได้เลยครับ มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะ เรามาเริ่มจากความสามารถกันนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Black Swan จะเกี่ยวข้องกับตัว Arcana หรือก็คือที่เราเห็นเป็นการ์ดนะ มาคุยเป็นข้อๆไป ข้อแรกก็คือเมื่อเข้า turn ของศัตรู ตัว Arcana จะระเบิดและทำ damage ซึ่ง damage จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนชั้นที่มี หลังจากระเบิดแล้ว Arcana จะ reset เหลือแค่ 1 ชั้น และ Arcana จะซ้อนได้สูงสุด 50 ชั้นนะครับ ซึ่งตัว Arcana นี้จะนับเป็น damage DoT ประเภทลมเฉือน และสามารถถูกกระตุ้นให้ทำ damage โดยตัวกราฟก้าหรือเซมโปที่มีดาว 4 ได้ มาข้อ 3 ก็คือก่อน Arcana จะระเบิดใน turn ศัตรู มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ ถ้าหาก Arcana มีจำนวนอย่างน้อย 3 ชั้น จะมีการสร้าง damage ใส่ศัตรูใกล้เคียง และทำให้ศัตรูใกล้เคียงได้รับ Arcana 1 ชั้น ก็คือมันเปลี่ยนจาก damage เป้าเดี่ยว กลายเป็น damage หมู่ แล้วก็ช่วยแปะ Arcana ให้ตัวข้างๆได้ด้วย แล้วถ้าหาก Arcana มีจำนวนอย่างน้อย 7 ชั้น damage ที่ทำมันจะไม่สนป้องกัน 20% ของศัตรูด้วย ก็คือ damage แรงขึ้นนั่นเอง คราวนี้เอฟเฟกต์ที่ว่ามาทั้งหมดในข้อ 3 นะฮะ จะไม่สามารถทำงานจากการกระตุ้น damage ของตัวละครอื่นได้ หมายความว่าสมมุติมี Arcana ทั้งหมด 10 ชั้น เราให้กราฟก้าใช้ skill เพื่อกระตุ้น damage มันทำ damage เป็นเป้าเดี่ยว แต่มันจะไม่ทำ damage เป็นหมู่ หรือ damage แรงขึ้นจากการไม่สนป้องกันนะ damage หลักๆของตัว Black Swan ก็จะมาจาก Arcana คราวนี้มันมีวิธีการเพิ่มจำนวนชั้นยังไงบ้าง วิธีแรกก็คือเมื่อเริ่ม turn ศัตรู ซึ่งตรงนี้มันจะทำงานก่อน Arcana ระเบิดนะ หากศัตรูได้รับ damage DoT damage DoT แต่ละอันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด Arcana 1 ชั้น สมมุติศัตรูโดน damage DoT ไป 5 ครั้ง มันก็มีโอกาสได้มา 5 ชั้นก่อนที่จะระเบิดนะครับ วิธีต่อมาคือเทคนิค ซึ่งตรงนี้ผมขอสรุปง่ายๆเลยแล้วกันก็คือพอเรากดใช้แล้ว เราจะได้ buff ซึ่งเมื่อเริ่มต่อสู้ศัตรูแต่ละตัวจะโดนแปะ Arcana ประมาณ 2-5 ชั้น ก็เอาไว้ช่วยแปะในตอนเริ่มต่อสู้แค่นั้นเอง ต่อมาคือ trait เลื่อนขั้น 4 ก็คือทุกครั้งที่ศัตรูได้รับ damage ต่อเนื่องภายใน 1 การโจมตีจากฝ่ายเรา จะมีโอกาสที่จะติด Arcana 1 ชั้น โดยศัตรูแต่ละตัวสามารถติดได้มากสุด 3 ชั้นภายใน 1 การโจมตี สรุปก็คือเอาไว้เล่นกับตัวละครที่กระตุ้น damage DoT ได้ เช่น ถ้าเราแปะ DoT ไป 3 อัน แล้วเราให้กราฟก้ากระตุ้นทั้ง 3 อัน ศัตรูก็จะติด Arcana ได้ 3 ชั้นนะ ต่อมาคือการโจมตีปกติก็คือเป็นการทำ damage ใส่ศัตรู1ตัว แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติด Arcana 1 ชั้น คราวนี้หากเป้าหมายติดสถานะลมเฉือน เสียเลือดเผาไหม้หรือช็อตไฟฟ้าอยู่ แต่ละสถานะจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด Arcana เพิ่ม 1 ชั้น สรุปก็คือยิ่งศัตรูติดสถานะ DoT หลายประเภท ก็จะยิ่งมีโอกาสโดนแปะ Arcana หลายชั้นขึ้นไปด้วย ส่วน skill จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรู 3 ตัว แล้วมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูทั้ง 3 ตัวติด Arcana 1 ชั้น แล้วมันจะมี trait เลื่อนขั้น 2 ที่มาเล่นกับ skill ก็คือ เฉพาะเป้าหมายตัวกลางตอนเราใช้ skill นะครับ ตัวที่เราเล็งตัวกลางเท่านั้น หากมันติดสถานะ damage DoT อยู่ มันก็จะมีโอกาสที่จะติด Arcana เพิ่มตามจำนวนสถานะ ซึ่งก็เหมือนกับการโจมตีธรรมดาเมื่อกี้เลยนะ อันเดียวกันเลย แล้วมันก็จะมีการลดป้องกันของศัตรูทั้ง 3 ตัวลงเป็นเวลา 3 turn ด้วย อันนี้ดีมากๆ ต่อมาคือไม้ตายก็จะเป็นการสร้าง damage ลมแก่ศัตรูทั้งหมด และทำให้ศัตรูติดสถานะเปิดเผยเป็นเวลา 2 turn ซึ่งในสถานะนี้ศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นภายใน turn ของตัวเอง หลักๆก็คือมันเอาไว้เล่นกับ damage DoT นะ เพราะว่า damage DoT มันจะทำงานในตอนเริ่ม turn ศัตรู หรือคุณจะเก็บไม้ตายตัว damage มากดใช้ใน turn ศัตรูก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ แล้วสำหรับศัตรูที่ติดสถานะเปิดเผยอยู่ Arcana จะถูกนับว่าเป็นสถานะ DoT ทุกประเภท ปกติมันจะนับเป็นแค่ลมเฉือน แต่ในช่วงที่ติดเปิดเผย มันนับเป็นทุกประเภทนะฮะ นั่นหมายความว่าตัวอย่างกุยไนเฟิร์นกับลูกะ ที่ปกติมันกระตุ้นลมเฉือนไม่ได้ สามารถมาช่วยกระตุ้นได้แล้ว และข้อ 4 คือเมื่อ Arcana ระเบิดจำนวนชั้นจะไม่ถูก reset แล้วนะครับ แต่เอฟเฟกต์การไม่ reset นี้จะเกิดขึ้นได้แค่ 1 ครั้งต่อการกดไม้ตายเท่านั้น และความสามารถสุดท้าย Test A6 ก็คือ Black Swan จะได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มจะเท่ากับ 60% ของอัตราสร้างสถานะ โดยสามารถเพิ่มได้สูงสุดที่ 72% ก็คือเมื่อเรามีสร้างสถานะที่ 120% นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสำคัญข้อแรกในการปั้นตัว Black Swan เลยก็คือทำค่าสร้างสถานะให้ถึง 120% เพื่อเอา damage เพิ่มแล้วก็แปะ Arcana ได้ง่ายขึ้นด้วย อย่างที่บอกไปว่ารายละเอียดมันเยอะมากนะฮะ คราวนี้เรามาสรุป gameplay ส่วนที่สำคัญของ Black Swan กัน ข้อแรกเลยก็คือเราจะพยายามทำให้ศัตรูติด Arcana ถึง 7 ชั้นก่อนระเบิด ซึ่งมันก็มี 3 วิธี 1 คือเราแปะ DoT ไปหลายประเภท แล้วใช้การโจมตีธรรมดาหรือ skill ของ Black Swan เพื่อเพิ่ม Arcana 2 ก็คือเราแปะ DoT หลาย ๆ อันนะครับ จะเป็นประเภทเดียวกันก็ได้ ขอให้มันมีหลาย ๆ อัน แล้วรอให้มันทำ damage ตอนถึง turn ศัตรู 3 ก็คือเรากระตุ้น DoT บ่อย ๆ ก็มี 3 วิธีนี้ ส่วนรอบ combo หลัก ๆ ก็จะเป็นการใช้ skill แล้วก็ตีธรรมดา 2 ครั้งวนเรื่อย ๆ เพราะว่าการลดป้องกันจาก skill มันมีผล 3 turn เราไม่จำเป็นต้องกดบ่อยๆ ยกเว้นว่าแต้ม skill คุณเหลือ และคุณอยากจะแปะ Arcana เป็นหมู่ หรือฟื้นไม้ตายไวๆ ก็กด skill รัวๆได้ จากที่คุยมาทั้งหมดข้อดีของ Black Swan ก็คือเป็นตัว damage ที่แรง โดยเฉพาะเวลาเจอมอนหมู่นะ เพราะว่าเขาจะมีเรื่องการระเบิดการ์ดทำ damage เป็นหมู่ แล้วก็ช่วยแปะ Arcana ให้ตัวข้างๆได้ด้วย ซึ่ง damage ข้างล่างนี้จะคิดจากเคสมอน 3 ตัวนะครับ เราจะมีกราฟก้าดาวศูนย์แล้วก็มี Light Cone ประจำตัวเป็นตัว combo ในทุกเคสนะ ซึ่งถ้าเราเล่นกับเซมโปดาว 6 แล้วใช้ Light Cone 4 ดาว damage จะเป็นมาตรฐานคือ 100%ซึ่งพอเปลี่ยนจากเซมโปมาเป็น Black Swan ดาว0 Light Cone 4 ดาวเหมือนกัน damage จะเพิ่มเป็น 126%ซึ่งถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับ อีกอย่างเซมโปก็เป็นตัวละครที่จัดว่าแรงสำหรับตัว 4 ดาวอยู่แล้ว ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ไม่น้อยเลย คราวนี้ถ้าเกิดเราเปิด Light Cone ประจำตัวให้ด้วย damage ก็จะเพิ่มเป็น 146%หรือถ้าคุณเปิดเป็นดาว 1 ก็จะเป็น 157%ถ้าคุณมีงบเปิดทั้งดาว 1 และ Light Cone ได้ก็จะเป็น 182%ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ซึ่งนอกจากเรื่อง damage แล้วเขาก็มีเรื่องการลดป้องกันเป็นหมู่ ก็ช่วยเพิ่ม damage ให้คนในทีมได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเกมนี้ยิ่งคุณลดป้องกันศัตรูได้เยอะ ประสิทธิภาพของมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตัวของ Black Swan เขามีเรื่องการลดป้องกันไม่สนป้องกันในตัวเองค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แถมเซต DoT ในตอนนี้ก็เป็นเซตที่ไม่สนป้องกันของศัตรู เพราะฉะนั้น damage ของตัว DoT ตัวอื่นก็จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยกับการลดป้องกันตรงนี้ แถมไม้ตายก็ช่วย buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ และเขาก็เป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องใช้แต้ม skill เยอะ แต่ถ้าแต้มมันเหลือก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทำให้ยืดหยุ่นในการวน rotation แต่แน่นอนว่าเขาก็มีข้อเสียข้อแรกเลยก็คือเขาเป็นตัวที่จำกัดทีมค่อนข้างมากเลยนะ บังคับว่าต้องมีตัว DoT ตัวอื่นมาช่วยเล่นด้วย ไม่งั้นมันเพิ่ม stack Arcana ไม่ทัน แล้วจะไปเล่นเป็น hyper carry ก็ไม่น่า work แน่นอน แล้วเขาก็เป็นตัวที่ปั้นยากนะครับ เพราะว่าต้องการค่าสร้างสถานะที่ 120%แล้วออฟรองที่มีประโยชน์ของเขาก็มีจำนวนน้อยทำให้กว่าจะได้ relic ดีๆ คือน่าจะฟาร์มนานแน่นอน ข้อต่อมาคือเป็นตัวที่ฟื้นพลังงานค่อนข้างช้า แทบจะไม่มีอะไรมาเสริมในเรื่องนี้เลย แล้วเขาก็เป็นตัวละครที่กระตุ้น DoT เองไม่ได้ ต้องรอ Arcana ระเบิดใน turn ศัตรู เพราะฉะนั้นก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างช้า ในส่วนนี้จะเป็นการวิเคราะห์ความน่าเปิดจากข้อมูลที่มี ซึ่งตอนตัวมาให้เล่นจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูนะ ผมขอแบ่งออกเป็น 3 เคสละกัน ในเคสแรกก็คือใน patch 2.0 นี้ ไม่ว่าคุณจะชอบเล่นทีมแบบไหนยังไงก็ตาม ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วสปาร์เกิลจะเป็นตัวละครที่คุ้มที่จะเปิดที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัว support ที่มีความยืดหยุ่นไปได้หลายทีมมากๆ แล้วก็เก่งมากๆด้วย ซึ่งในเกมนี้ตัว support มันมีมูลค่ามากกว่าตัว damage เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้อวยตัวไหนเป็นพิเศษเลย ผมจะเชียร์สปาร์เกิลส่วนในเคสที่ 2 ถ้าคุณมีงบเปิดสปาร์เกิลอยู่แล้ว แล้วคุณมีตัวของกราฟก้า ตัวของ Black Swan ก็น่าเปิดมากๆ เพราะเขาจะทำให้ทีม DoT เก่งขึ้นมากๆ โดยเฉพาะในเคสของมอนหมู่ ซึ่งผมมองว่ากราฟก้าก็ทำผลงานได้โอเค แต่มันยังไม่สุดนะครับ พอมี Black Swan มาคือมันสุดหมดเลย ทั้งมอนเดี่ยวมอนหมู่ ถ้ามีกราฟก้าก็น่าเปิด ส่วนในเคสที่ 3 ถ้าคุณไม่มีกราฟก้า ผมมองว่าเฉยๆ จะข้ามหรือจะรอผม test แล้วค่อยมาคุยอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีกราฟก้าจะมีตัวแทนแค่ตัวเดียว ก็คือตัวของเซมโปดาว 4 ถ้าคุณไม่มีดาว 4 คือจบเลยนะฮะ เล่นยากมากๆ แต่ต่อให้คุณมีเซมโปดาว 4 ผลงานมันก็สู้กราฟก้าไม่ได้อยู่ดี และถ้าคุณเจอมอนหมู่ไอ้เรื่องการกระตุ้น DoT จากดาว 4 เซมโปมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รีบก็รอก่อนนะฮะ เรามาต่อที่ Eidolon กัน ผมเรียกสั้นๆว่าเป็นดาวนะ ดาวหนึ่งก็คือเมื่อ Black Swan อยู่ในสถานะที่สามารถต่อสู้ได้ศัตรูที่ติด DoT ทั้งหลายก็จะโดนลดความต้านทานธาตุลงตามประเภทของ DoT นั้นๆนะ ซึ่งมันจะลดลง 25% สรุปก็คือมันจะเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมได้ประมาณ 25% นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโหดแบบโหดมากๆ ดาวนี้คือโกงมากนะฮะเป็นดาวหนึ่งที่คุณเปิดมากๆเลย ดาวนี้โหดจริงๆ ส่วนดาว 2 คือเมื่อศัตรูที่ติด Arcana ถูกกำจัด จะมีโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงติด Arcana 6 ชั้น มันก็จะดีมากๆเวลาเราเจอมอนหมู่อย่างใน Pure Fiction คือจะโกงมากเลย แต่ในโหมดอื่นผมก็เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นดาวนี้โดยรวมก็คือกลางๆ ส่วนดาว 4 ก็คือขณะที่ศัตรูอยู่ในสถานะเปิดเผย ก็คือโดนไม้ตายของตัว Black Swan ไปนะครับ การต้านทานสถานะของศัตรูจะลดลง 10% ซึ่งตรงนี้จะทำให้ถ้า Black Swan มีสร้างสถานะที่ 120% เขาจะแปะ Arcana ได้ทุกครั้งแน่นอนชัวร์ๆเลย และเมื่อศัตรูที่ติดสถานะเปิดเผยเริ่มต้น turn หรือถูกกำจัด Black Swan จะฟื้นพลังงาน 8 หน่วย โดยในการกดไม้ตายแต่ละครั้ง เอฟเฟกต์ฟื้นพลังงานจะทำงานได้มากสุด 1 ครั้งต่อศัตรูแต่ละตัว แปลว่าถ้าเราเจอมอนเป็นหมู่ก็สามารถฟื้นหลายครั้งได้ และสุดท้ายดาว 6 ก็คือเมื่อศัตรูถูกเพื่อนร่วมทีมของ Black Swan โจมตี Black Swan จะมีโอกาสที่จะแปะ Arcana 1 ชั้น และทุกครั้งที่ Black Swan ทำให้ศัตรูติด Arcana จะมีโอกาส 50% ที่จะแปะเพิ่มไปอีก 1 ชั้นนะ คือมันเพิ่มตัว Arcana เยอะมากๆนะครับ สรุปก็คือโกงตามสไตล์ดาว 6 นั่นแหละ เพราะฉะนั้นดาวที่สำคัญของ Black Swan ก็จะเป็นดาว 1 กับดาว 6 นะครับ สำหรับ Light Cone ที่น่าใช้ก็จะเป็น 4 อันที่ให้อัตราสร้างสถานะนะ บอกเลยว่าถ้าคุณไม่ใช้ Light Cone ที่เพิ่มค่านี้ มันจะเพิ่มไม่ถึง 120 ได้ยากมากๆ อันแรกก็เป็น Light Cone ประจำตัวนะครับ ซึ่งให้สร้างสถานะ 40% แล้วเมื่อคนใส่สร้าง damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ DoT อยู่แต่ละสถานะจะทำให้คนใส่ได้ buff ล่วงรู้ 1 ชั้น โดยซ้อนได้สูงสุด 4 ชั้น ซึ่ง buff แต่ละชั้นนี้จะทำให้ได้พลังโจมตีเพิ่ม แล้วก็ทำให้ damage ต่อเนื่องไม่สนพลังป้องกันของศัตรู ซึ่งถ้าเราได้ครบทั้ง 4 ชั้นก็เป็นพลังโจมตี 20% แล้วก็ไม่สนป้องกัน 28.8% ทั้งนี้ใน 1 การต่อสู้สถานะ DoT แต่ละประเภทจะมอบ buff ให้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น แปลว่าถ้าเราอยากจะเก็บให้ได้ครบทั้ง 4 buff ศัตรูต้องติด DoT ทั้ง 4 ประเภทเลย แต่ว่าไม้ตายของ Black Swan เวลากดใช้มันจะทำให้ Arcana นับเป็น DoT ทั้ง 4 ประเภท เพราะฉะนั้นตัวของ Black Swan ไม่มีปัญหาในเรื่องการเก็บ buff ให้ครบ หรือคุณจะให้ตัวอื่นใช้ก็ได้ตราบใดที่คุณมี Black Swan มากดไม้ตายให้ อันต่อมาคือของ Cinderwolf 5 ดาว อันนี้ damage อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเขาสามารถแปะ debuff ที่ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นได้ ก็เป็นการเพิ่ม damage ให้กับทุกคนในทีมเลย ถัดมาก็ของ Cinderwolf เหมือนกัน แต่เป็นเวอร์ชัน4 ดาวที่มีการแจกใน patch 1.1 ใครที่เพิ่งมาเล่นก็คือหาไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้มีแค่แจกช่วงนั้นนะ อันนี้ก็ให้ค่าสร้างสถานะ 40% แล้วก็ช่วยเรื่องการฟื้นพลังงานได้เยอะมากๆ อันสุดท้ายก็เป็นของเซมโปที่ให้ค่าสร้างสถานะ แล้วก็เพิ่ม damage ต่อเนื่องด้วย คราวนี้ถ้าคุณไม่มี 4 อันที่ว่าจริงๆ มันก็จะมีทางเลือกเป็นของ Light Cone อันใหม่ ที่เราสามารถแลกจากร้าน Forgotten Hall ได้ใน patch 2.0 นะ ซึ่งอันนี้ก็มีเรื่องของการเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะ แต่อย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีค่าสร้างสถานะ เพราะฉะนั้นการจะปั้นได้ถึง 120 ก็เหนื่อยแน่นอนนะครับ หรือคุณจะไปแลกของร้านเฮอร์ต้ามาใช้ก็ได้ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้รวมเรื่องการฟื้นพลังงานกับค่าทำลายล้างที่จะเพิ่ม damage เวลาที่ Black Swan เบรกศัตรูได้นะ เพราะฉะนั้น damage ของอันนี้จริงๆก็ไม่ได้แย่ และนี่ก็เป็น tier list กับตาราง damage Light Cone ทั้งหมดนะ ใครสนใจก็หยุดวิดีโอดูก่อนได้เลย มาถึงคำถามยอดฮิตคือระหว่างดาว1กับ Light Cone เปิดอะไรดี ส่วนตัวผมมองว่าดาว1คุ้มกว่านะครับ ยกเว้นว่าคุณอยากได้ art สวยๆของแม่ อันนั้นก็อีกเรื่องนึง แล้วถ้ารวมตู้กราฟก้าด้วยควรจะเปิดอะไรก่อนหลัง คำตอบก็คือเปิดกราฟก้าก่อน ตามด้วย Black Swan แล้วเป็น Light Cone กราฟก้า จากนั้นเป็นดาว1 Black Swan แล้วดาว1กราฟก้ากับ Light Cone Black Swan ผมมองว่ามูลค่าใกล้เคียงกัน ต่อที่เซต4ชิ้นที่น่าใช้นะครับ ก็จะมีเซต Prisoner เป็นเซต DoT นี่แหละ ซึ่งถ้าเราให้ศัตรูติด DoT ได้3อัน damage ก็จะแรงสุดเลยเป็น 100% ซึ่งยังไง Black Swan ก็เน้นเล่นทีม DoT อยู่แล้ว ส่วนอีกเซตก็จะเป็นเซตควอนตัมซึ่งเซตนี้จะใช้ได้ดีเมื่อเรามี Light Cone ประจำตัว มาช่วยเรื่องการไม่สนป้องกันเพิ่มนะ ก็ถ้ามอนแพ้ควอนตัม damage จะอยู่ที่ 97% ก็แรงเลย แต่ถ้ามอนไม่แพ้ก็จะเหลือประมาณ 89% นะครับ ส่วนพวกเซตผสมที่ให้พวกโบนัสลมพลังโจมตีต่างๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 90% ส่วนเซต2ชิ้นก็จะมีกามอสซึ่งถ้าคุณทำ speed 160 ได้ มันก็จะแรงสุด แต่ถ้าคุณทำไม่ถึงได้ 135 ก็ยังแรงอยู่นะ คราวนี้ถ้าคุณทำถึง 135 ไม่ได้จริงๆ ก็ใช้เป็น Space Ceiling ที่ความเร็ว 120 damage 99% ก็ไม่ได้จัดว่าแย่อะไรนะครับ ก็ใช้ได้ยาวๆ ส่วนเซต Pan Cosmic เซตนี้ damage คือดี แต่ผมไม่แนะนำให้ฟาร์ม เพราะว่าทั้งเกมมีคนใช้คุ้มแค่คนเดียวก็คือตัวของ Black Swan นี่แหละ อีกอย่างก็คือเซตที่ฟาร์มคู่กันซึ่งให้ความแรงคีไม่มีตัวไหนในเกมใช้คุ้มเลยนะ เพราะฉะนั้นเซตนี้ไม่คุ้มฟาร์มนะครับ สำหรับการวนรอบ combo ถ้าเราไม่มีเชือกฟื้นพลังงาน เราต้องกด skill 4 ครั้ง หรือไม่ก็ตีธรรมดา 3 ครั้งกับ skill 2 ครั้ง ไม้ตายถึงจะมา ซึ่งมันก็ใช้เวลานานมาก คราวนี้ถ้าเราใช้เชือกฟื้นพลังงาน เรากด skill 3 ครั้งพลังงานมันจะขาดแค่ 7 หน่วย แต่ผมมองว่าภายใน 3 turn มันมีโอกาสที่เราจะฆ่าศัตรูหรือโดนโจมตีแล้วได้พลังงานเพิ่มมาให้กดไม้ตายได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตีว่าใช้ skill 3 ครั้งไป หรือจะเป็นตีธรรมดา 2 ครั้งและ skill 2 ครั้งก็ได้เช่นกัน คราวนี้ถ้าเรามี Light Cone แจก 1.1 ก็คือที่เป็น Cinder Wolf 4 ดาวนะ เรากด skill 3 ครั้งไม้ตายมาแน่นอนเลย หรือถ้าคุณใช้เชือกฟื้นพลังงานมาร่วมด้วย คุณตีธรรมดา 2 ครั้งและ skill 1 ครั้งไม้ตายก็มาเลยเช่นกัน โดยรวมแล้วคุณจะใช้สร้อยเป็นโจมตีหรือฟื้นพลังงานก็ได้ เพราะจากที่ผมลองคำนวณ damage มันใกล้เคียงกันมากๆนะครับ อาจจะให้สร้อยฟื้นพลังงานภาษีดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าไม้ตายของเขามันช่วยเพิ่ม damage ให้คนในทีมได้ แล้วสร้อยฟื้นพลังงานมันหาออฟรองโจมตีได้ แต่สร้อยโจมตีมันหาฟื้นพลังงานเพิ่มไม่ได้นะครับ มาสรุปในส่วนค่าพลังนะครับ ตัวเสื้อก็แนะนำเป็นสร้างสถานะให้มันถึง 120% ซึ่งถ้าคุณใช้เสื้อโจมตีแล้วทำถึง 120% ได้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัวรองเท้าผมมองว่าความเร็วดีกว่าโจมตี เพราะมันจะทำให้คุณแปะ Arcana ถึง 7 ได้ง่ายขึ้น ส่วนลูกแก้วจะใช้เป็นลมหรือโจมตีก็ได้ damage ต่างกันแค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นก็เน้นที่ออฟรอง ตัวเชือกจะเป็นฟื้นพลังงานหรือโจมตีก็ได้ตามที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ ส่วนออฟรองก็แนะนำเป็นสร้างสถานะ แล้วก็ตามด้วยโจมตีกับความเร็ว จริงๆแล้วที่เขาต้องการมีแค่ 3 ค่านี้เท่านั้นนะ เพราะว่า damage DoT มันคิไม่ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีค่าทำลายล้างที่พอจะเสริม damage ได้ถ้า Black Swan เขาได้เบรก ซึ่ง stat แนะนำในช่วงท้ายเกมก็จะเป็นพลังโจมตี 2,800 ขึ้นไป สร้างสถานะ 120 และความเร็วจะมีจุดคุ้มทุนอยู่ที่ 134 146 161 นะ ในเรื่องการอัพ Trace ก็เน้นเป็น talent ตามด้วยไม้ตายกับ skill คู่กัน แล้วก็โจมตีธรรมดา มาถึงส่วนสุดท้ายนั่นก็คือตัว combo กับทีมนะครับ ตัวแรกเลยแน่นอนว่าต้องเป็นกราฟก้าอยู่แล้ว นี่คือตัวที่กระตุ้น DoT ได้บ่อยและแรงที่สุดในเกม damage ในตัวก็สูงนะฮะ คือแม่เป็น key หลักของตัว DoT นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ถ้าคุณไม่มีกราฟก้าก็มีเซมโปมาเป็นตัวแทน แต่คุณต้องมีดาว 4 นะครับ skill ของเขาถึงจะกระตุ้นลมเฉือนได้ แล้ว skill ของเขาก็สุ่มเป้าหมาย เพราะฉะนั้นใช้ยากเวลาเจอมอนหมู่ damage ในตัวถือว่าสูงอยู่สำหรับตัว 4 ดาว แล้วก็มี debuff เพิ่ม damage DoT เป็นหมู่ด้วย ส่วนเจ้าหนูกุยนาเฟินก็เป็นตัวเสริมที่ดี ใช้แต้ม skill น้อย มี debuff ที่เพิ่ม damage ทุกประเภทและเป็นหมู่ มีลดต้านทานสถานะ 10%ที่ดาว 1 ทำให้ Black Swan ที่มีสร้างสถานะ 120%แปะอาคาน่าได้ชัวร์ๆจะมีข้อเสียหลักๆ ก็เป็นเรื่องที่เขากระตุ้น DoT ได้ไม่บ่อย ตัว DoT 4ดาวอีกตัวก็คือลูกะ ซึ่งตัวนี้จะ damage แรงมาก ถ้ามอนแพ้กายภาพแล้วเขาได้เบรกแต้ม skill ที่ใช้ก็ไม่ได้เยอะ มี debuff เพิ่ม damage ทั้งหมด แต่ว่าความสามารถของเขาเป็นเป้าเดี่ยวหมดเลยนะครับ แล้วก็กระตุ้น DoT ได้บ่อยระดับกลางๆ นี่เป็นตัวละครที่ไม่ได้ว่าไม่เก่งนะ แต่ใช้ยากที่สุดในบรรดา 4 ดาว DoT ทั้งหมด เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเป็นแซมโปกับกุยนาเฟิร์นมากกว่านะ มาที่ตัว buff นะครับ ตัวของเหมยคือเทพนะฮะ buff ทุกอย่างของเขามีประโยชน์กับทีม DoT หมดเลย ซึ่งเขา buff หลายอย่างมาก ผมไม่ลงรายละเอียดละกัน แล้วก็ buff เป็นทีมด้วย ยิ่งถ้าคุณมี E1 มาลดป้องกันมอนเพิ่มนะ บอกเลยว่าโคตรโกงตัวนี้มันเทพนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเหมยก็สามารถเอาแอตตามาใช้ไปแทนก่อนบางพางได้ เขามี buff โจมตีกับความเร็วไว้ทั้งทีม การตีธรรมดาแปะเผาไหม้ได้ หรือถ้าเขาเบรกศัตรูได้ก็แปะเผาไหม้ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นช่วยแปะ DoT ได้นะครับ แต่ว่า buff โดยรวมคือไม่เถื่อนเท่าเหมยนะฮะ ตัวนั้นมันเถื่อนเกินไป แล้วถ้าเจอมอนที่ไม่แพ้ไฟ จะ buff พลังโจมตีได้น้อย จริงๆตัว buff ที่เด่นจริงๆ จะมีแค่ 2 ตัวก่อนหน้านี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ปั้นไม่ได้มี ก็ใช้เป็นตัวแทนอย่างแท้งหยุนไปก่อนได้ ก็เป็นตัวช่วยแทงที่ยอดเยี่ยมมากๆ มี buff โจมตีโบนัสความเสียหายความเร็วกับฟื้นพลังงานไม้ตาย ซึ่งมันดีกับทีม DoT มันเลย แต่ว่ามัน buff เป้าเดียวนะครับ มันก็เลยไปไม่สุด อีกตัวที่โอเคก็คือตัวของฮาเนียสร้างแต้ม skill ได้เยอะ buff damage ให้ทั้งทีมได้ มี buff โจมตีกับความเร็วด้วย แต่ว่าเป็นเป้าเดี่ยวก็เลยไม่สุดเช่นกัน ในส่วนของตัว debuff คิดไม่ออกก็บอกเปล่านะฮะ เขามี buff สร้างสถานะให้ทั้งทีม 10%ก็ช่วย Black Swan ได้เยอะ มีลดป้องกันหมู่เอาไว้ combo กันได้ดีมากๆ แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องกด skill บ่อยนะครับ ตีธรรมดาสร้างแต้ม skill เรื่อยๆก็ได้ หรือในเคสที่เจอมอนมี buff เขาก็สามารถกด skill เพื่อล้างได้ เป็นตัวละครที่ใช้ง่ายและมีประโยชน์เยอะมากๆ ต่อมาคือซิโนวูบก็มีลดป้องกันลดต้านทานธาตุแล้วก็เพิ่มจุดอ่อน แต่ว่าทุกอย่างเป็นเป้าเดี่ยวหมด แล้วก็จะเปลืองแต้ม skill มากกว่าเปล่าด้วย โดยเฉพาะเวลาเจอมอนเป็นหมู่ และคุณอยากจะเพิ่มจุดอ่อนให้มอนทุกตัว สำหรับตัว heal ที่เด่นที่สุดจะเป็นตัวของฮูฮัวนะครับ เพราะว่ามี buff พลังโจมตีกับฟื้นพลังงานให้ทั้งทีม แล้วก็ล้าง debuff ได้เถื่อนมากๆ แต่ตัวน้องจะใช้แต้ม skill พอประมาณนะประมาณ 1 หน่วยทุก 3 turn ในทางกลับกันตัวของหลัวชาถ้าปั้นดีๆ จะไม่ใช้แต้ม skill เลย เขามี heal ฟรีในตัวเยอะมาก ล้าง debuff ถือว่าโอเค แต่ก็สู้ฮูฮัวไม่ได้หรอก แล้วก็ล้าง buff มอนได้ แต่เขาไม่มี buff อะไรให้ทีมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฮูฮัวก็ยังเป็น choice ที่ดูดีกว่า และนี่ก็คือตัวอย่างทีมที่น่าเล่นนะครับ ทางฝั่งขวานะ ทีมแรกก็คือเล่นคู่กับกาฟก้า แล้วก็เอาเหมยมา buff หรือคุณจะเล่นเป็นทีม 3 dot ใช้เป็นทั้งกาฟก้า แล้วก็กุยนาเฟินหรือแซมโปมาเสริมก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีกาฟก้าก็ใช้แซมโปแล้วก็กุยนาเฟินมาช่วยแปะ dot เพิ่ม หรือจะใช้เป็นแซมโปบวกแอสตาที่พอจะช่วยแปะ dot ได้มาเสริมก็โอเค ไอเดียก็ประมาณนี้ ถึงจุดนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะพอ get ไอเดียเกี่ยวกับ Black Swan แล้วแหละ เอาไว้เดี๋ยวพอตัวเข้าผมค่อยมาลอง test แล้วอัปเดตกันอีกทีนะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือจะสมัครเมม Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ